สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoeRico กันนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Just Cause 3 กันอีกเช่นเคยนะครับ มาเดี๋ยวเราวันนี้ก็จะลุยกันต่อเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กด sub แล้วก็กดกระดิ่งก็ด้วยนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรา continue กันต่อเลยนะครับ มา ลุยเลย
Rico, you read me, hombre? I got a bit of
โอเคตอนนี้
a situation here.
เราอยู่ที่ สนามบินสักแห่งหนึ่ง
Big stuff. You mind dropping by? I'll send over my coordinates.
มา เดี๋ยวเราจะไปทำ mission กันเลยนะครับ อยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ โอเค เจอละ ไกลมากเลยอะ ตรงไหนที่ใกล้ที่สุดอะ โอเค ตรงนี้แล้วกัน คงน่าจะ warp ได้นะ โอเค fast travel ไปเลย โอเค มาถึงแล้วนะครับ โอเค อีก 3 กิโลเมตร ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็กิโลเป็นหลายกิโลเมตรอยู่นะครับ warp มาก็ใกล้ถึงละ อีก 1 กิโลเมตร อีก 300 เมตร โอเคใกล้ถึงละ โอเค เรียบร้อยมาถึงละ มา ดูซิจะเป็นไง mission นี้ สตาร์ทเลยแล้วกัน เริ่ม มา
Why are we here?
อ้าวสองคนนี้ดูอะไรอยู่อ่ะ
Bastard Di Ravello has imprisoned some of my old crew. Once carefree smugglers, now forced labor in the mines.
Carefree, with you leading them.
Smartass. They had beds to sleep in, food to eat, grappa to drink. Now they're locked in cages when Di Ravello's goons aren't working them to death.
So do something about it.
เฮ้ยเฮ้ย
We're going to.
ใจเย็นใจเย็น
The three of us.
One of our guys escaped from there. He said there's a safety override at the bottom floor of the prison. Activate it, and every door should open.
Sounds easy enough, but won't that just get your friends slaughtered by the military?
มีคุก ด้วย
Not these people.
มีกองกำลังทหารเยอะ
Get them out. You'll see what we mean.
I like the sound of these people.
มันต้องการ3คนเลยสักอย่างอะที่นั่นอะ มา มันจะเป็นยังไง โอเค มาละ อ๋อ นี่เลยเหรอ ไปที่ ฐานนั่นใช่ไหม
Each chamber of the prison is controlled by three switch system, Rico.
ฐานทัพ ใต้ดิน อ๋อเป็นคุก
You activate two switches, then activate a third to open the gate to the inner chamber.
โอเค
Got it?
เตรียมอาวุธไว้เลย
Sure. Find and flip switches.
โอเค อาวุธครบ
Yeah, I think I got it.
มา ลุยกันเลย
We'll guard the prison entrance while you're down there, Rodriguez.
เฮ้ยปิดประตูด้วย
Rico, come in! It's a trap! Di Ravello's forces are closing in!
เขา กำลังดีเดโลมันมาแล้วริโก้ ฮ่าฮ่า ฮ่า
I was hoping you would grace us with your presence, Rico Rodriguez.
สวัสดี คุณริโก้ลอริ เกน นี่ไง
Please, stay a while.
ยิงยิงยิงอย่าให้เหลือ
Get comfortable. Relax.
โอ้โห
You like what I've done with the place?
เก็บให้หมด
I hope you do,
อย่าให้เหลือเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเหรอ
because this place will be your tomb.
เฮ้ย เฮ้ยแบ็คแฮนด์
Do you hear me, Rico Rodriguez?
นี่ไง
Blah, blah, blah. Don't you ever get tired of hearing yourself talk?
โอเค เจอปุ่มละ
That should do it. Now for the terminal.
เหมือนให้เรากดปุ่มนะ โอ้โห
It's hopeless, Rico Rodriguez, but
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
please continue. The futility of your efforts amuses me.
เฮ้ย sniper โอเค แฮกประตูใช่ไหมเนี่ย มา
All right. One slip up and I'll have to start over.
โอเค <laughs> ทำอะไรอยู่อะฮะแบ็คแฮนด์ โอ้กระตุกอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย มา เข้าประตูต่อไปเลย
Closing in on the prisoners. Just a few more rooms.
โอเค เหมือนจะให้หาปุ่มสวิตช์2อันนะ
That was hardly impressive. But if you insist on dying sooner rather than later.
เออนี่ลูกซอง โอ้โห ดีนะหลบดีนะยิง ทันอะ
All right, same thing. Two switches and then the terminal.
โอ้ลูกซองโคตรอย่างเยอะเลยอะเฮ้ย sniper โอเค โอ้โห โอ้โหเฮ้ยหลบหลบหลบหาที่หลบก่อน อุ้ยโหดมาก อุ้ยข้างหลังก็มี โอ้โห เขากำลังดีดาวโลเยอะเลยอะ โอ้โหว่าลูกซองต้องมาแน่ ยิงยิงยิงให้หมด โอ้โหลบก่อนลบก่อน เฮ้ย โหนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย วิ sniper
Where are these damn switches?
โหยากอยู่นะ เราต้องเก็บให้หมดอ่ะ เอาไป นั่นแหละ โห เลเวลเมื่อกี้เลเวลหนึ่งยังไม่พอใช่ไหมมีเลเวล2มาด้วย โอ้ ถึงว่าฝึกมาอย่างดีเลยนะเนี่ย ถึงแบบว่ากองกำลังโหดมากเลยอะ โอเคกดปุ่มละนี่ปุ่มอยู่นี่
Okay, the first switch is triggered.
เรียบร้อย โอ้ย เจอลูกซองอย่างเยอะเลย โอเคเราต้องหาปุ่มสินะ โอเคจะละ2ปุ่มใช่ไหมโอเค
Here we go.
เรียบร้อย แล้ว
Now the terminal.
ไปแฮ็กไอ้เปิดประตูนั่นเลย เฮ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่
Okay, here goes.
ยังได้อยู่
If I make one mistake, I'll need to restart the process.
ไม่มีนะไม่มีใครนะโอเค เข้าสู่โหมดเลเวล3แล้ว ต้องใช่แน่เลย ผมว่าชัวร์แน่ เลเวล 3
I have to be close.
นี่ไง
What makes you push, Rico Rodriguez? What makes you fight so?
อ้าวไม่มีคนเลยนี่นะ
Is there something you're trying to prove to these people?
เฮ้ยเดี๋ยว อาจจะเป็นกับดักนั่นไงว่าละ
To me?
ลูกซองมาเหรอเฮ้ย minigun มา เฮ้ย RPG ไอแสงเขียวนั่นสัตว์ RPG นะมันไม่ใช่ sniper นั่นน่ะ โห มันต้องเอานี่แล้วล่ะ บาสุก้าเอาไป <laughs> ตายเรียบเลย ไอ้ minigun นั่นน่ะคือตัวอื่นนั่นน่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เก็บกระสุน RPG ก่อน โอเค2ปุ่มใช่ไหม
I'm betting that if I blow those generators, I'll
อ๋อเอ้ย ทำลายนี่ด้วยโอเคได้อันหนึ่งละ
watch Di Ravello.
เอาไป อุ้ยไอ้นี่ตายอึดมากอึดมากจริง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Rico, things just got hot real fast up here.
ริโก้รีบออกมา เร็ว
Divelo's men are swarming the entrance of the mine. Get to the surface and help us out. Ah, you have freed some lambs, but you will lead them to slaughter, Rodriguez.
เฮ้ย เราต้องคุ้มกัน โอ้ อย่าให้สองคนนี้ตาย เฮ้ยมันมาเพิ่ม เจออะไรที่เป็นสีแดงยิงให้หมด โอเคได้อยู่ได้อยู่ ยิงให้หมดยิงให้หมด ไป เฮ้ยหายที่ลมก่อน เฮ้ยจะตาย ปล่อยเราจะตาย โอ้ ยเกือบแล้ว
Thank you, Rico. These
ขอบคุณนะลิโก้ที่ช่วย 3 คนนี้ไว้
be nice to welcome them home.
I always knew you were a big softie deep down.
เรื่องแค่นี้ก็น้อยๆเอง easy มาก
Yeah, tell someone and you'll see how soft.
โอเค mission complete แล้วนะครับ
That all you got?
We've lost him. Get back to your posts.
อ๋อนักโทษเป็น เขาเอาปล่อยนักโทษมา
Hey,
โอเค
can I have your autograph?
เก็บกระสุนก่อน
Parachute ride.
มาดูซิ mission อันไหนไปต่ออยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ mission ต่อไป mission ต่อไปอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงเจอละ โอ้ไกลอยู่นะ โอเค
Here he comes, the king of the rebels.
เท่าไหร่อ่ะ 9 กิโลเมตรกว่าๆโอ้โห เอาไหนไปดีอะ ไม่มี fast travel ด้วยนะ ต้องไปเองละ ยาวเลยอะ เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ชนต้นไม้ โอ้ยเกือบแล้วไง โอ้โหอย่างกว้างเลยอะ เฮ้ยเอารถไฟไปดีกว่า <laughs> เจอรถไฟแล้ว โอเค นั่งไปเล่นๆ นั่งรถไฟอย่างชิวๆเลย เฮ้ยเดี๋ยว hack missile เฮ้ยเจอ hack แล้ว <laughs> hack ระบบ missile โอเค มันต้องเป็นอากาศยานใช่ไหมอะถึงจะยิงออกมา โอ้ย7 กิโลเมตรกว่าๆเลยนะเนี่ย โอ้นั่งรอชิวๆแล้วกัน โอ้โหโคตรอย่างกว้างเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เขตนี้คือเขตทหารใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าอยู่ไม่เห็นเยอะๆมากเลย แสดงว่าพื้นที่ไอ้ใหญ่ๆใหญ่ใหญ่มากๆแบบนี้มันต้องเป็นเขตของทหารแน่เลย โอเค รางรถไฟนั้นมันจะไปทางไหน โอ้โอเคใกล้เลย ใกล้เป๊ะพอดีเลย มาเดี๋ยวเรานั่งต่อไปชิวๆเลยนะครับ โอเคอีก5 กิโลเมตรกว่าๆ โอ้รถไฟ ขนเครื่องบินเจ็ตมาด้วยเฮ้ยยิงไงอะ ยิงมันเป็นชุดเลยอ่ะเนี่ย ไม่รู้กี่ลูกวะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดู เลยเมื่อกี้ ยิงรัวมาก โอ้โห ยังโหดนะ นั่นเนี่ยว่าแล้ว ยิงยังปืนกลเลย มินิยังกับ minigun missile เลยเนี่ย โอเคอีก4 กิโลเมตรกว่าๆ โอเคยังได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไปมันยิงแน่เยะยิงแน่เลย เจอข้าศึกเมื่อไหร่ยิงอัตโนมัติเลย ว่านะให้เดานะ โอ้นั่งรถไฟยังกับ รถไฟ BTS เลยอะ ยังกับนั่งรถไฟ BTS เลยอะ แต่จริงๆไป BTS ต้องจอดสถานีด้วยนะทุกสถานีเลย แต่นี่คือไปต่อเลย ไปแบบไม่หยุดเลยอะ นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องยิงรถศัตรูแน่ โอ้โหไม่เลวนะเนี่ย ยิงเป็นชุดเลย ยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุด ผมว่าคงหยุดยิงแล้วนะ โอเคอีก2 กิโลเมตรกว่าๆโหยังเดือด โอเคใกล้ถึงแล้ว ตรงนั้นสินะภูเขาตรงนั้นอะ โหนั่งรถไฟอย่างชิวๆเลย ไม่ได้ไปไหนเลยยืนแต่บนหลังคารถไฟ โอเคเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้น ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอเค ไปเลยแล้วกัน ขอบคุณนะรถไฟ ขอบคุณนายมากเลยรถไฟ ที่มาส่งให้ผม <laughs> โอ้โห ส่งแบบไกลมากเลยอะโอเค อีก400 เมตร มันจะเป็นไง โอเค มาถึงแล้ว มันจะเป็นไง Start mission เริ่มเลย อ้าว เชนดอนมาด้วยอะ
Sheldon.
เชนดอน
Well,
เฮ้ย มีอะไรเห รอ
nice of you to stop by, son.
So you're finally ready to join the fight for Medici.
พร้อมที่จะสู้กับ
Look,
เมดิ ชีแล้ว
before we get down to business, there's something I need to say.
เมริโก้แบบรีบมากเลยอะ
I am a rotten, backstabbing old bastard.
That's true.
I double-crossed a lot of despots who thought I was their best goddamn friend. But in the end, Rico, there's only three people I trust. Myself, obviously, Uncle Sam, and you. Look, Buckaroo, I may not always be on the up and up, but I would never betray you.
I know, it was Zeno.
I knew it.
โอเค
I knew from the get-go that lily-livered little yellow belly was up to no good.
You know, Sheldon, one day I'm going to ask you exactly how it was you and I met on the boat that night my parents died. And I bet I'm not going to like it.
Dima!
What are you doing here?
อ้าวดีมากก็มาด้วย
Rosa said I was needed. Told me where to go.
Rosa? How did she... Sheldon.
เชนดอน
Yes, Rico?
ใช่ลิ โก้
Cozying up to the new leader of Medici already.
Oh, come on, partner. You know you can't teach an old dog new tricks.
มันจะมี ผู้นำใหม่ด้วย นะ
Why, Rosa Manuela's champion of freedom. And freedom, my middle name. Now, what say we stop that bomb and save the world? Come on, buddy, shake away.
นี่คือ ชิวๆเลยเชนดอนน่ะ ส่วนลิโก้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก มา มันจะเป็นไงภารกิจนี้ มา เดี๋ยวเป็น ฮะ ให้เรา ขับรถเหรอ
My intel says they're loading it onto a plane bound for, shall we say, less rebellious shores.
เอาดีมากไปด้วยเหรอเนี่ ย โอเค ไปไหน อีก 1 กิโลเมตร
I say we hitch ourselves a ride.
โอเค ไปที่ airport ไอสนามบินนั้นใช่ไหมอะ นั่นอะ โอเค ใช่เลย ว่าแล้วต้องไปสนามบินแน่ มันจะไปทำอะไรสักอย่างนะ เชนดอนกับไอดี มา
These roads don't even show up on Agency maps. They'll never suspect us.
I've got a bad feeling about this.
ใกล้ถึงละ
You know, you need a more positive outlook on life. You've got an infinite parachute, for Pete's sake.
คุยอย่างชิวๆเลยนะเซนดอน
And the loudmouth Texan.
โอเคใกล้ละใกล้ละ โอเค
Shit! A roadblock!
โอ้ ผ่าไปเลย ฝ่าไปเลย
Never stopped me before.
ข้ามไปเป็นแบบนี้เลยแล้ว กัน
It's all right, Rico. Come on up in there.
เร็วๆริโก้ มันกำลังจะบินแล้ว
The bombs are inside. We'll take care of business once the bird is airborne.
โอ้ยเข้าไปในเครื่องบินเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค
Damn.
โอ้โหให้เข้าไปในเครื่องบินขนส่งเลยอะ โอ้โหอย่างเจ๋งเลย นี่ไงเครื่องบินขนส่งของกองทัพไปแล้ว โอ้โหลำโคตรใหญ่มากเลยอะ ยังใหญ่มาก รถเมื่อกี้รถขับเอารถขับเข้าไปข้างในด้วย
Hey,
เฮ้ยสวัสดี
safety's on. Looks like they're already here.
<laughs> เจอเชดอนมาปุ๊บ
Dima,
เลย
disarm the bomb. Sheldon, you fly the plane.
โอเคดีมากไปทำอะไรไปทำตรงนั้นเลย
I do the rest.
เหมือนเขาต้องการอะไรสักอย่างนะ อ๋อมีศัตรูสองคนด้วย ง่ายเลยทีนี้ ง่ายเลย โอ เค
The Eagle has landed, Rico. I got the reins.
นี่ไงมีคนอยู่ด้วย
I'm going on top.
โอเค ให้ออกเข้าประตูตรงนั้นใช่ไหม โอเคกด E
This is one hell of a plane.
แล้วเราทำไงต่อ เนี่ยคุ้มกัน cargo plane
You are predictable, Rodriguez.
เฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินมา
Now I have you, the traitorous Dima, and that bastard Sheldon,
เหมือนว่าดีดาวโลจะเอามาป้องกันนะ
in one convenient tin can. Land, and I will kill you swiftly. Refuse, and I will shoot you down. Either way, die.
I hope you are parachute.
โอเค ขอหน่อยแล้วกันนะ
You are one crazy bastard!
มันมาเพิ่มแล้ว
Kuma goes down.
โอเค
I see you've made your choice, Rodriguez. Now you and your friends will die.
โอเค
You open fire!
ได้อยู่ได้อยู่
He's a big target, Rico. Keep him off us. I thought you were supposed to be a genius, Dima. What's taking so long?
เฮ้ยมันยิงเครื่องบิน
Silence! Bomb is complicated. No more distractions.
They're locking on to us. Have fun, partner.
เฮ้ย โอเคขโมยเครื่องบินก่อน
You are one crazy bastard! What are you doing?
ขโมยไปเรื่อยๆ
Shoot.
Emergency! Arm Bavarium warhead. Not enough time to disarm.
Sneaky bastard. What do we do, Rico? We don't all have your propensity for defying gravity.
I will find out to see.
Easier said than done, Rico. Bogey's on our six. Kill them!
โอเคโอเค
You see that city, Rico? That is the capital of Medici. It's called Città di Ravello. You know what that means, hombre?
โอเคได้อยู่ได้อยู่
Di Ravello City.
หวัง ว่าจะไม่อะไรนะ
Can you believe this guy? Hang on, Rico! Going up!
Emergency!
โอเค
Arm Bavarium warhead. Not enough time to disarm.
เมื่อกี้รีพายได้
Sneaky bastard. What do we do, Rico?
หวังว่าจะไม่ พลาดนะ
We don't all have your propensity for defying gravity.
มาแล้ว
Easier said than done, Rico. Bogey's on our six.
ยิงเลยแล้วกัน โอเค
Nice work, Rico. You see that city, Rico? That is the capital of
โอเคได้เลยได้อยู่ได้ อยู่ได้อยู่
It's called Città di Ravello. You know what that means, hombre? Di Ravello City. Can you believe this guy? Hang on, Rico! Load it up!
What are you doing? Shoot him down!
Yeah, like a flies on a horse hide. They're locking on to us.
โอเคเรียบร้อย มันมาเพิ่มอีกแล้ว
Nice work, Rico.
เพิ่มละ
Explosion imminent. What is
เข้ามาเร็วริโก้
You got it, amigo. But don't do anything crazy.
รถนี้ใช่ไหม
Oh, hell. Who am I trying to fool?
โอเค ทำไงต่อ
Bail, you wing bastard!
กดออก
Bail!
อ๋อเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นไง
I'll give the general this.
ตูม
It does make a very pretty bomb.
เหมือนรถนั้นจะมีระเบิดด้วยนะ
Catch you later, Rico. And thanks for flying Air Sheldon.
No, no,
ไม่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  ดีเดวโลหัวร้อนละ
Military force in the entire world. How can you fail to kill a weak-minded child with
หัวร้อนสุดๆเลย
a squirrel suit?
โอ้โห
I gift wrapped Rodriguez for you, and now he thinks I am fleeing
โอ้โห
like
โอ้โห โหดเกิน โหดเกิน
That blue flame of Bavarium will scorch the earth, and I won't lose Medici or
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
because of your
หัวร้อนเข้าไป โอ้โห
Look what you made me do!
โอ้แสดงว่ามันต้องการลิโก้สินะ โอ้
Clean that up. Of course. Rebels, they attack at will. Then Scurry safely through the wall. Attack them. Make sure the rebels know you are coming. You send your best troops. Get that fool Zeno out of their prisons. I want to know everything he knows. I want to make sure that Rodriguez doesn't learn one thing from that stupid coward. And if you see that false prophet, Rosa Manuela, burn a bullet through her. Do not fail me again.
โอ้ยรอแทบตาย ยากมากเมื่อกี้
The naval boys are
โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว mission complete
shot in last night's gunfight. Oh, he'll be fine.
โผล่มาตรงชายหาดเลยเหรอเนี่ย
Think, eh? How many rebels didn't make it?
อยู่ ที่ไหนเนี่ย อ๋ อ
We ought to go say grazie.
อ๋อ มาโผล่ตรงนี้ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดซับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ JoeRico ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ